อ้าวอยู่จริงๆด้วย สวัสดีครับพี่น้องมาหามิ้มกับผมครับมาเจอแล้วรังหนึ่งกับผม ผมเจอมันกินดอกประดู่อยู่ริมทางครับต้นนู้น ก็ประมาณสัก100 เมตรเลยครับพี่น้อง ตอนผมดูมันกินดอกประดู่อยู่ก็มองมากับพุ่มคอยพุ่มนี่แหละคือที่สุดแล้วครับเพราะว่าอยู่ในระยะของมันครับแล้วก็พุ่มอื่นก็ รอบข้างก็ไม่คือจักพุ่มเลยครับแต่มีก็ไม่ไผ่ก็นู้นแหละยังไม่ได้ไปดูนะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงบางทีอาจจะมี2รังก็ได้ คนก็จะมาแหละพี่น้องเอ้ยเสียงร้องหึมหำหึมหำ จักไม่รู้จะได้กี่รังครับวันนี้ อยู่ฝั่งนี้ โอ้ฝั่งนี้เอาง่ายเลยครับ โอ้โล่งๆเลยตัวนี้ โอ้ผึ่งรังไม่ใหญ่ครับเป็นหอยโข่งแต่ น้ำหวานสูงดีครับ มันน้องพี่น้อง เอาเลยเด้เอาง่ายๆครับผม ลุยเลยครับก่อนฝนจะตก ลมควันครับโอ้วันน้ำปิดตาครับ เดี๋ยวเอาออกให้เห็นชัดๆนะครับ จะตัดคอนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับน้ำดีมากเลย หลังแรกเนาะถือว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับช่วงนี้ก็คนหาหลายครับไม่รู้จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะตั้งแต่เริ่มเดือน5มานี่คนนิยมออกหาผึ้งน้ำผึ้งเดือน5กันครับ ตามห้วยนี่ไม่ต้องไปเลยครับคนเยอะครับผมนี่ผมลบลงมาในทุ่งตามป่าอ้อยริมป่าอ้อยริมอะไรเงี้ยนะ มาหาที่มันหลงเหลือหลอดใส่หูใส่ตาเขาอยู่ครับผมครับริมห้วยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม ไม่ทันกันครับ <laughs> ไปครับเดินทางต่อนะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับไปแถวนี้แหละนะ ริมป่าอ้อยกลางทุ่งนะครับ เจออีกรังหนึ่งครับพี่น้องกอไผ่นี่อยู่ทุกปีครับ ทฤษฎีเลยแหละเนาะว่าผึ้งมิ้มมันชอบอยู่ที่เก่าของมันครับผมครับแวะเวียนมาดูได้ นี่ผมก็มาแล้วทุกปีครับบางปีก็2รังนะครับรังแรกของปีนี้ครับก็รังใหญ่อยู่นะ ฝ่ามือกว้างๆนะครับแต่ก็เอายากเหมือนเดิมกอไผ่นี่มันหนาครับแต่ก็จะลุยเลยครับ ไป อยู่นู่นครับ อยู่แถวเดิมมันเลยครับเนี่ย ปีนั้นผมก็ขึ้นเอาช่องนี้แหละนะครับอยู่ตรงระแวงนู่นครับ โอ้ยอยู่สลึกเชียวค้อนอย่างใหญ่เลยครับ อาดเลื่อยผมก็หายผมจะตัดได้ไหมนี่ นู่นเดี๋ยวพี่น้อง โคนอย่างใหญ่เลย เท่านี้มั้งโคนเกือบเท่านี้นี่เท่านี้ <laughs> เอาเดี๋ยวลมควันก่อนครับ เดี๋ยวแย่ทุบเข้าไปก่อนครับ ลมแรงวันนี้ ฝนคือจิตตกเลยครับหึมหำหึมหำอยู่ไกล เอาละโดนควันละ มับน้ำหวานดีไหม ปิดตาอยู่แล้วฤดูนี่ครับสุดยอด ลุยครับที่นี่ก็แหวกแรงๆเลย โอ้ดูกระไผ่ครับ หนาเปรี้ย แทรกตัวเข้าไป โคนใหญ่มาก นี่ครับโคนมัน แม่พี่ลึก สังใหญ่ ไม่จะตัดได้เลยผมก็ไม่มี นี่เนาะพี่น้อง หัวหน้ำปิดตาทุกรูเลยครับแต่กิ่งโคนอย่างใหญ่ครับ จะตัดได้ไม่รู้ครับผม มาลองดูกันเนาะ เหมือนจะดึงออกมาได้เลยครับลำไม้ไผ่มันขาดครับ มันถูกตัดไว้ เอาละ ถ้างั้นก็ หนีบลำไม้ไผ่ เอามาตัดใกล้ๆครับ เดี๋ยว โอ้ กลยุทธ์การเอามิ้มนี่ก็ นะ นี่ก็ทูบครับ เบียดลำไม้ไผ่แล้ว โอ้สุดแล้วนี่ มือ ดึงมาใกล้ๆครับ เอาละเอาละ โอ้ยทำมีเลื่อยนี่ง่ายเลย เลื่อยผมหล่นหายครับพี่น้องเลื่อยคู่ใจผม FC อุตส่าห์ส่งมาให้ เป็นเลื่อยญี่ปุ่นครับในไทยไม่มีขายด้วย เอาละ ไม่ตัดได้หรือว่าจะดึงออกไปเลยทำไมไผ่ก็ยาวเจื้อยเลย แม่ ถ้ามีเลื่อยนะ แจ่มเลย เดี๋ยวลมควันสักครู่กันครับ พี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มันไกลผมจะไหวไหม เฮ้ย เหมือนจะไหวแฮะ โอ้ แข็งโป๊ก เดี๋ยวค่อยๆเชาะครับ นี่ตรงๆไม่ขาดหรอกเฮ้ยโอ้ยเกือบไป โอ้ยเกือบไป ตกลงไปนี่เอายากคืนยากเลย เอาละครับเดี๋ยวลมควันไปพักเดี๋ยวมันจะต่อย โอ้ยยากครับหลังนี้ เอาละใช้วิธีแบบ ค่อยๆเก็บเก็บ เก็บเสียดายครับเลื่อยหายไม่งั้นจ๊อดจ๊อดเรียบร้อย สักพักครับ โอ้ยขาดจนได้พี่น้องเอ้ย ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว แต่คงจะหนีบได้ฝั่งเดียวแล้วครับ นี่ผมดึงมาเลยแล้วกันอีกฝั่งหนึ่ง มันขาดอยู่ด้านนู้นครับเอาเดี๋ยวดึงออกไปเลยนะครับเนาะ เอาจนได้ครับผม น้ำหวานดีมากอะเดี๋ยวลมควันจังหน่อยกันได้ครับ อู้ กว่าจะขาด ลงกันครับพี่น้อง อู้ ไม่ไผ่ทั้งลำเนาะ อู้ มาจนได้ครับ สุดยอด อู้กว่าจะได้ แต่ละลังเนาะ โอ้โห อยากเลยงานนี้ สวยงามเนาะพี่น้อง ทั้งน้ำและรังสวยหมดครับ แล้วก็สุดยอดกว่านั้นก็คือกิ่งคอนนี่แหละ โอ้ยเล่นเอาเหนื่อยเลยพี่น้องกว่าจะได้ วันนี้ก็ว่าจะกลับแล้วล่ะครับแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับแดดก็ร้อนดันลืมเอาน้ำมากินด้วยครับวันนี้เอาสองลังก็พอแล้วครับวันนี้ มีอากาศร้อนๆครับพี่น้องเลยลืมเอาน้ำมากินไหมพลาดอย่างแรงเลยวันนี้ก็เลยต้องกลับแล้วล่ะครับแล้วก็ผมก็ตัดคอนฝั่งนี้ไม่ได้ด้วยก็คงต้องแบกไปอย่างนี้แหละครับ ค่อยๆถือไปครับผมไปเอาเลื่อยกระบานตัดเอาครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะฝากติดตามผมด้วยนะใน ช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนครับกับมิ้มน้อย2ลังครับผมลังนี้ไม่น้อยเนาะถือว่าใหญ่เลยแหละเนาะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม